ข้อดีของการทำหมันในสุนัขทั้งตัวผู้และตัวเมียครับ เรามาเริ่มกันจากตัวผู้ก่อนครับผมข้อดีของการทำหมันในตัวผู้จะมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งครับลดอาการเจ้าชู้เห่าหาเพศเมียให้เราปวดหัวเล่น หลังจากทำหมันนะครับผมน้องจะมีความนิ่งขึ้นอ่าไม่คึกตามตัวเมียเหมือนแต่ก่อน บ้านเราก็สงบขึ้นเยอะครับสองลดโอกาสการเป็นมะเร็งลูกอัณฑะเรื่องสุขภาพก็สำคัญนะครับผมการทำหมันสุนัขนะครับจะช่วยลดความเสี่ยงโรคร้ายๆได้จริงสามครับผมนิสัยอ่อนโยนขึ้นไม่ก้าวร้าวหมาหลายตัวนะครับผมก่อนทำหมันชอบขู่ชอบกัดหลังทำแล้วนะครับผมกลายเป็นหมาใจดีกินเก่งขึ้นตัวอ้วนกลมมีน้ำมีนวลมากขึ้น ข้อสี่ครับผมถ้ารีบทำหมันเร็วๆอ่าตัวผู้ชอบยกขาฉี่ใช่ไหมจะช่วยลดอัตราการยกขาฉี่ของน้องหมาลงได้ครับต่อไปครับผมเป็นข้อดีในการทำหมันของสุนัขเพศเมียหนึ่งครับผมลดความเสี่ยงเป็นมดลูกอักเสบโรคนี้หมาเป็นกันเยอะนะแต่การทำหมันช่วยลดโอกาสได้เยอะมากๆสองครับผมไม่มีอาการฮีทหรือว่าเลือดหยดให้เราต้องเช็ดบ้านสะอาดเจ้าของสบายใจและน้องหมาก็ไม่หงุดหงิดด้วยสามครับผมอารมณ์นิ่งขึ้นน่ารักขึ้นไม่เห่าไม่งอแงพออารมณ์คงที่แล้วก็จะมาขี้อ้อนขี้เล่นมากขึ้นดีกับน้องหมาด้วยครับสี่ครับผมโดยรวมสุขภาพดีขึ้นอายุยืนขึ้นพอร่างกายนะครับไม่ต้องแบกรับฮอร์โมนผันผวนทำหมันแล้วสุขภาพจิตดีทั้งหมาทั้งคนเลยครับสาระดีๆแบบนี้มีอยู่เรื่อยๆนะกดติดตามไว้นะครับ